สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีตีบอสศาลาสีดำราชาหมูทองคำระดับที่ห้านะฮะว่ามีวิธีตียังไงและต้องทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเราก็มาดู skill พื้นฐานทั้งหมดของบอสศาลาสีดำราชาหมูทองคำกันก่อนเลยนะฮะซึ่งบอสราชาหมูทองคำจะมี skill โจมตีน้อยนะฮะและค่อนข้างหลบไม่ยากสักเท่าไหร่นะฮะเราก็มาดู skill บอสกันเลยนะครับ skill ที่หนึ่งนะฮะเหวี่ยงดาบสองครั้งนะฮะสำหรับ skill นี้บอสก็จะเหวี่ยงดาบโจมตีไปด้านหน้าสองครั้งนะฮะสามารถหลบได้โดยการ dash หลบไปด้านหลังของบอสนะครับไม่ยากสักเท่าไหร่สำหรับ skill นี้นะฮะก่อนบอสจะโจมตีด้วยท่านี้บอสก็จะทำท่าเหวี่ยงดาบนะฮะอันนี้ก็ให้กดหลบได้เลยนะครับ skill ที่สองนะฮะเหวี่ยงดาบสี่ครั้งนะฮะ skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะบอสก็จะเหวี่ยงดาบไปมั่วๆสี่ครั้งนะฮะสามารถกด dash หลบไปด้านหลังของบอสเพื่อโจมตีต่อได้เลยนะครับ skill ที่สามนะฮะ skill ปักดาบสำหรับ skill นี้บอสก็จะปักดาบไปที่พื้นเพื่อสร้างวงระเบิดโจมตีสามครั้งด้านหน้าของบอสนะฮะสังเกตได้จากที่พื้นก็จะมีวงสีแดงบอกนะครับสามารถ dash ไปด้านหลังบอสนะฮะหรือว่าเดินออกห่างแล้วค่อยกลับมาตีต่อก็ได้เช่นกันนะครับ skill ที่สี่นะฮะกระทืบเท้า skill นี้บอสก็จะยกเท้าขึ้นแล้วกระทืบมาที่พื้นเพื่อโจมตีเป็นวงกว้างนะฮะสามารถกด dash หลบหนึ่งครั้งได้เลยนะฮะ skill นี้หลบไม่ยากนะครับแต่ต้องสังเกตบอสให้ดีๆนะครับ เมื่อรู้ skill พื้นฐานหลักๆของบอสแล้วนะฮะเราก็มาเริ่มตีบอสกันเลยนะครับ buff เสริมตัวละครแนะนำอัพโจมตีห้าป้องกันห้านะฮะหรือว่าโจมตีหกป้องกันสี่นะฮะส่วนอาชีพที่แนะนำสำหรับตีบอสราชาหมูทองคำนะครับจะแนะนำอาชีพที่มี skill เคลื่อนไหวแล้วก็ติดสถานะอมตะนานๆนะฮะหรือ skill ที่ติดสถานะอมตะแล้วก็ cooldown ไวๆนะครับอันนี้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับ และเมื่อบอสมีหลอดเลือดต่ำกว่า สิบหก หลอดนะฮะ แล้วก็มีข้อความของบอสแสดงขึ้นมานะฮะ บอสก็จะโจมตีด้วยการฟันเป็นวงกว้างหนึ่งครั้งนะฮะ ท่านี้ก็สามารถกด dash หลบหนึ่งครั้งได้เลยนะครับ และเมื่อบอสมีหลอดเลือดต่ำกว่า สิบ หลอดนะฮะ แล้วก็มีข้อความของบอสแสดงขึ้นมานะฮะ บอสก็จะโจมตีโดยการกระทืบเท้าเป็นวงกว้างทั้งหมด ห้า ครั้งนะฮะ โดยจะแบ่งเป็นกระทืบติดต่อกัน สาม ครั้งนะครับ แล้วก็เว้นช่วงประมาณ สอง วินาที แล้วก็จึงกระทืบพื้นต่ออีก สอง ครั้งนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะต้องสังเกตให้ดีๆนะฮะ ถ้าใครหลบ skill ชุดแรกแล้วลืมไปว่ามีชุดที่สองอีก อันนี้ก็อาจจะหลับได้เลยนะครับ เมื่อบอสมีหลอดเลือดต่ำกว่า หก หลอดนะฮะ แล้วก็มีข้อความของบอสแสดงขึ้นมานะครับ บอสก็จะใช้ท่า Berserker เพื่อเสริมพลังให้กับตัวเองนะฮะ แล้วก็จะโจมตีโดยการพ่นไฟไปที่ดาบแล้วโจมตีเป็นวงกว้าง สอง ครั้งนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟที่บอสโจมตีเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีฟ้าแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านี้ก็สามารถกด dash หลบ สองถึงสาม ครั้งได้นะฮะ หรือว่าจะใช้ skill ที่ติดสถานะอมตะนานๆก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อบอสมีหลอดเลือดต่ำกว่า หนึ่ง หลอดนะฮะ แล้วก็มีข้อความของบอสแสดงขึ้นมานะฮะ บอสก็จะโจมตีโดยการปักดาบไปที่พื้นและระเบิดเป็นวงกว้างทั่วพื้นที่ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นบอสจะโจมตีด้วยท่านี้อีกทุกๆ ห้า วินาทีวนไปแบบนี้จนกว่าบอสจะตายนะครับ ท่านี้ก็จะสามารถหลบได้โดยการ dash หลบ สอง ครั้งนะฮะ หรือใช้ skill ติดสถานะอมตะนะครับแต่จากที่ดูคลิปของผู้เล่นท่านอื่นนะฮะ บางครั้งท่านี้ก็อาจจะมาตอนบอสสี่หลอดนะฮะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไวในการตีของแต่ละคนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือเน้นสังเกตจากกล่องข้อความของบอสที่แสดงที่หน้าจอเอานะครับ และถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยว่าทำไมไม่หลบ skill ของบอสโดยการออกนอกวงสีเหลืองนะฮะ ผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่าในช่วงแรกก็อาจจะทำได้นะครับ ที่บอสจะโจมตีแค่ในวงสีเหลืองนะครับ แต่ในช่วงท้ายๆบอสจะโจมตีทั่วพื้นที่นะฮะ ซึ่งจะไม่มีที่ให้หลบเลยนะครับ หรือถ้าใครออกนอกวงบ่อยๆในช่วงแรกบอสก็จะฮิวเลือดตัวเอง แล้วก็ใช้ท่า Berserker นะครับ ที่จะโจมตีด้วยการปักดาบไปที่พื้น และก็โจมตีทั่วพื้นที่ทุกๆห้าวินาทีแบบในคลิปนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปแนะนำวิธีตีบอสศาลาสีดำราชาหมูทองคำในระดับที่ห้านะฮะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปเต็มที่ตีบอสตัวนี้ในระดับที่ห้าสามารถดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ